รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ English for Communication in the Occupation Curriculum สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ได้กำหนดยุทธศาสตร์ การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในด้านการพัฒนาทักษะ ภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารของประชาชน ในรูปแบบต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม โดยเน้นทักษะภาษาเพื่ออาชีพ ทั้งในภาคธุรกิจการบริการ และการท่องเที่ยว รวมทั้งพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร และการพัฒนาอาชีพ ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาขีดความสามารถด้านภาษา ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ รวมทั้งศักยภาพการติดต่อสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ มีความสำคัญต่อบุคลากรในหน่วยงานและประชาชน ทั้งนี้ เพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของการแข่งขันของประเทศไทยในประชาคมโลก เพื่อสนองต่อนโยบายของสำนักงานกศน. สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว สู่การปฏิบัติ อย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ โดยได้จัดทำหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้ครูกศน.และวิทยากรนำไปใช้จัดการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้ง 25 อำเภอ และเพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ที่ผ่านการอบรม สามารถนำความรู้ไปปรับใช้และประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตประจำวันได้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้มีหลักสูตรภาษาอังกฤษสำหรับการสื่อสารเพื่อการประกอบอาชีพ และใช้ในการจัดการเรียนรู้ของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้สถานศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ใช้เป็นหลักสูตรในการฝึกอบรมภาษาอังกฤษสำหรับการสื่อสารเพื่อการประกอบอาชีพให้กับประชาชน จุดมุ่งหมายของการจัดทำหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของศัพท์ สำนวน บทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพได้ เพื่อให้ผู้เรียนสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างง่าย ในสถานการณ์จำลอง และสถานการณ์จริงได้ เพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพของตนเอง และดำเนินชีวิตประจำวันได้ กลุ่มเป้าหมาย คือประชาชนทั่วไปที่จบการศึกษาภาคบังคับ การขับเคลื่อนภารกิจได้มีการประชุมคณะทำงานเพื่อออกแบบและพัฒนาหลักสูตร และจัดทำกระบวนทัศน์หลักสูตรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และคุณภาพ คณะทำงานได้นำผลการสำรวจความต้องการการเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่ 25 อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี มาเป็นข้อมูลในการประมวลผลในการออกแบบและจัดทำหลักสูตร ให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีด้วยกัน 6 อาชีพคือ ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพค้าขาย English for Trading ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพการเกษตร Agriculture ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพบริการเสริมสวย Beauty Salon ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพขับรถรับจ้าง Drive a Taxi ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพบริการโรงแรมที่พัก Hotel Accommodation ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพบริการนวดไทย Thai Massage